XTep หนึ่งหกศูนย์ ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้ลองรองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า XTep หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ได้เอาไปลองวิ่งมา สิบ โลนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปผมได้เหมือนเดิมนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับผมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของกล่องเท้า Keep Inbox ได้เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งสีขาว สีดำ แล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับ โดยแอดไลน์ด้านหน้าจอได้เลยนะครับผม เรื่องแรกเรื่องของดีไซน์นะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยออกแบบมาได้ดูโอเคนะครับมีโลโก้ของ XTep เขาอยู่ตรงนี้ ด้านข้างนี้กับด้านหน้านี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาโอเคนะ สีหนึ่งเท่าที่ผมดูในเว็บเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะครับ จริงเขาเป็นแบรนด์ของประเทศจีนนะครับ แต่คุณภาพหรือว่าเทคโนโลยีผมเชื่อว่าโอเคนะครับ รองเท้าคู่นี้ไซส์ แปด ยู เอส ผู้ชายนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดหกสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับถือแล้วเบามากนะครับ เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนที่ถือได้ว่าเป็นรองเท้าที่เบาเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการสวมใส่เนี่ยรองเท้าคู่นี้ใส่แล้วล็อกข้อเท้าดีเลยนะครับ ยังเป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนรองเท้าแข่งที่รู้สึกว่ายังมีการรองรับที่ดีจากการบุ heel cup heel counter ด้านด้านนี้นะครับ เพราะเขายังมีวัสดุที่นุ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับ เชือกที่เขาให้มันเนี่ยเป็นเชือกแบบแบนนะครับ เบื้องต้นที่ลองวิ่งดูเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดง่ายนะครับ แต่มีส่วนหนึ่งที่ยังติดติดอยู่ เพราะว่าเขาจะทำมีการ มีรูร้อยเชือกตรงนี้ที่มันไม่ใช่เป็นรูนะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นห่วงเข้าไปเนี่ยครับ รัดเชือกแล้วมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะ ส่วนของตัวลิ้นเนี่ยเป็นลิ้นบางสไตล์รองเท้าแข่งทั่วๆไปเลยนะครับ insole insole อ่า insole ถอดได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนของหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าก็ทำจาก mesh นะครับ ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่โปร่งโล่งสบายเลยใส่เข้าไปแล้วเห็นถุงเท้าเลยนะครับ เรื่องระบายอากาศดีอย่างแน่นอนนะครับ แห้งเร็วแน่ๆนะครับ เพราะว่าบางขนาดนี้นะครับ แต่เรื่องอายุการใช้งานเดี๋ยวไงเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ว่าบางขนาดนี้จะขาดเร็วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีเรื่องของหน้าผ้านะครับผม Midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางของเจ้า XTep หนึ่งหกศูนย์ นะครับเขาใช้เทคโนโลยีโฟมของ X Dynamic Foam นะครับ แล้วก็ยังมีความสูงส้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop สามนะ รองเท้า drop ต่ำๆนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นคาร์บอนที่อยู่ในโฟมนี้นะครับ สามารถเห็นได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็จะเขาจะเซาะตัวโฟมออก แล้วก็จะมีเห็นให้เห็นถึงตัวคาร์บอนตรงนี้เลยนะครับ ก็เห็นเป็นแผ่นคาร์บอนเลยนะครับ ลาย Kevlar เลยนะเนี่ย หน้านั้นเนี่ยผมไปฉีดวัคซีนมานะครับ วัคซีนเข็มสามนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้นะ สองอาทิตย์หลังจากที่ฉีดวัคซีนเนี่ยผมก็วิ่งโซนสองนะครับ วันนั้นเป็นวันแรกที่ได้ลองวิ่งเร็วๆมากขึ้นกว่าโซนสองนะครับ ทั้งนั้นเนี่ยโค้ชเจี๊ยบเขาให้โจทย์มาว่า หนึ่งถึงสอง กิโลแรกเนี่ยวิ่งเพจแปดนะครับ สามถึงสี่ วิ่ง เจ็ดจุดสาม นะครับ แล้วก็ ห้าถึงหก โลเนี่ยให้วิ่งเพจเจ็ดนะครับ เจ็ดถึงแปด โลเนี่ยให้วิ่งเพจ หกจุดสาม นะครับ แล้วก็ กิโลที่เก้าให้วิ่งเพจหกนะครับ โดยกิโลที่สิบเนี่ยให้วิ่งเพจ ห้าจุดสี่ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ให้ดูบนหน้าจอนะ ตอนนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้กลับกลายเป็นว่าเป็นรองเท้าที่ผมวิ่งเพจแปดไม่ได้นะครับ วิ่งพยายามวิ่งช้าๆแล้วมันวิ่งลงเพจแปดไม่ได้นะครับ มันจะวิ่งประมาณเพจเจ็ดเป็นต้นไปเลยนะ แค่กำลังจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มันชวนเราวิ่งเร็วเลยนะครับ โฟมรุ่นนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นโฟมที่ให้ตัวแบบยุบตัวเด้งอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ยังให้ความรองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ผมเชื่อว่ารองเท้า drop สามแบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้เราวิ่งได้มีความเป็นธรรมชาติในการวิ่งมากขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างแปลกใจกับผลลัพธ์ที่ออกมากับการใช้ครั้งแรกกับวิ่ง สิบ โลของเจ้ารองเท้าคู่นี้นะ หัวใจตอนนั้นเท่าที่จำได้เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนโซนสามอยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ทุ่นแรงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของราคานะ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอน ที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับ แต่ถ้าใส่โค้ดหน้าจอนะครับ ที่ผมจะขึ้นให้อยู่หน้าจอเนี่ยเขาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ใส่โค้ดเข้าไปได้เลยนะครับ ผู้ชมของ TonixTV นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าเบาๆ มีแผ่นคาร์บอนที่โอเคนะครับ ถามว่าคล้ายๆกับความรู้สึกของรองเท้าคู่ไหน แอบบอกว่า รู้สึกนะ รู้สึกสัมผัสแรกที่ได้ลองใช้คู่นี้ ผมรู้สึกเหมือนคล้ายๆ Endorphin Speed แต่มีความยุบตัวให้ตัวน้อยกว่าหน่อยนึงนะครับ แบบเบาๆเท้าแล้วมีความเด้งนิดๆนะครับ ไม่ยุบตัวมากนะ ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าใครมองหารองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอน น้ำหนักเบาๆ ยังไม่เกี่ยงแบนมากนะครับ โอเคนะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ลองไปเช็คคู่นี้ดูนะครับ เจ้า XTep หนึ่งหกศูนย์ เวอร์ชันหนึ่งนะ อันนี้เวอร์ชันหนึ่งนะครับผม ครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่ารองเท้าคู่นี้นะครับเจ้า XTep หนึ่งหกศูนย์ นะครับจะมีความนุ่มมีความเด้งในระดับไหนจาก หนึ่งถึงสิบ นะครับสามารถตอบคำถามเข้ามาได้นะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry ยังไงสามารถตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองเอาไปวิ่งในระยะอื่นๆดูนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างอายุการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากใช้รองเท้าคู่นี้ไปเทียบกับคู่ไหนยังไงพิมพ์มาบอกได้นะครับผมช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปครั้งก่อนนะครับไปดูได้นะครับ อย่างนั้นเท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงรองเท้าสามคู่นะครับ New Balance Fuel Cell Rebel เวอร์ชันสอง Asics Nova Blast แล้วก็ Ghost สิบสี่ นะครับผมรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยตามหน้าจอนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มสปินกันเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเซตก่อน อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสปินกันเลยหนึ่ง สอง สาม ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ใคร ใครคุณอภิญญานะครับผมลงท้ายด้วย S นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณอภิญญาตอบว่าอะไรนะครับครั้งก่อนเนี่ยถามคำถามของคลิปนี้ว่า ชอบรองเท้าคู่ไหนนะครับในสามคู่นี้นะครับ คุณอภิญญาตอบว่าชอบ Rebel เวอร์ชันสองค่ะเบานุ่มสีส้มจี๊ดมากค่ะชอบชอบ No Blast ยังไม่โดนเท่าไหร่เพราะมีน้ำหนักมากกว่าก็จริงนะครับใครๆถ้าใครได้ลอง Rebel เวอร์ชันสองก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับนุ่มที่สุดเบาที่สุดนะครับแต่ Nova Blast ก็ ก็ยังนุ่มเด้งเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าตัว Rebel สองนะครับอย่างนั้นขอบคุณมากนะครับคุณอภิญญานะครับยังไงคุณอภิญญาส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาทางแฟนเพจ Facebook ของ TonixTV นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับแล้วก็ทุกคนสามารถดูคลิปที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอกดคลิกตามหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันนะครับว่า ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ